สวัสดีท่านกันด้วยเราอยู่ในเกมพืชเจอกับซอมบี้ซอสอีกแล้ว นี่เป็นคลิปสุดท้ายของด่านเนี่ย อันนี้คืออะไร เข้ามาค้นหาก่อนเอามาเลยผลิตบอลที่บอกมันจะเป็นผลิตตัวนี้ก็ นี่กูนี่เลย เราต้องไป คอมพิวเตอร์ไฟ คิสตันได้มาอย่างโหด damage แรงมากแต่แรกกับต้องใช้ ใช้อะไรนะ ใช้ดวงอาทิตย์โจมตีแลกกับใช้ดวงอาทิตย์โจมตี ตัวอะไรอีกอะใช้บอกมาเอามาจากกำจัดหุ่นยนต์แบบว่องไว มา ผลิตดวงอาทิตย์นะง่ายๆเลยมั้งต้องมั้งด้วย เพราะบางครั้งมันยากมากส่วนเงินนี่ได้มาเยอะพวกไปดูไกน่า มากับดักระเบิด จึ๊บเก็บเงินมาอีกจึ๊บปุ๊บปุ๊บ หารางวัลมา เก็บเงินมาอีก ระเบิดเลย จึ๊บ เอาเงินมาเยอะสองแถวไปแล้วกัน เอาตัวนี้มาเลย คิดตั้นมาเลยยิงไป อย่างคิดตั้นมันยิงแรงแต่ก็เสียคือใช้เงินโจมตีอะ จึ๊บยิงไปคิดตั้นยังโหด คิดตั้นมาอีก จึ๊บ เริ่ม ใช้บอมมันนี้ ซื้ออันตีมาหนึ่งแล้ว ใช้เลยยา ตีให้ปั้มโอ้โหโอ้โหโอ้โห โหดอยู่ ทำลายไปก่อนดึงครับ ทำไม่ได้โอ้โหอึดอยู่ หาตีมาใช้ไป เอาบาเรียมา มันกัน damage คิดกันได้ ใช้บอลไปกันจบแล้ว หารางวัลมาเยอะ ซื้อตีมานะไม่ ขอโทษขออนุญาตซื้อ มันจะพอ มาตรงนี้ ตรงนี้ไปอีกตรงนี้อีก โอเคกีตันตรงนี้ไป เอาละ ใช้ตีไปอีกอย่า จุ๊บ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  เขาเรียกว่าอะไรนะตรงนี้ โอ้โห ตอนนี้ เธอจัดการไป โอ้โห อ่ะใช้ อ่ะแค่พอซื้อเงินแค่พอ จึ๊บ จึ๊บ ที่พอกว่าแล้วทำลายให้มันทำก่อน คิดตั้นโจมตีเลย อ้าวคิดตั้นตีตรงนี้เหรอ ต้องทำยังไงเดียว ให้ทายเลย อย่า คิดตั้น ทำอะไรหน่อยสิโหลแกมาแล้วกัน อ่ะซื้อมาอีกทีนึง ซื้อไม่ได้ใช้คุ้ม มาอีกหนึ่งกันครบแล้ว ทีนี้บอลระเบิดให้หน่อยปั๊มตายไปสองตัว ตรงนี้ทำลายไป เจ้า ปุ๊บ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  เฮ้ยตรงนี้มีอันติ พอยัง ขาดได้แค่ไม่กี่ครั้งก็ครบแล้ว นี่เงินมารัวๆได้เงินรัวๆ เยอะมากเลย มาเดี๋ยวมาสร้าง barrier ที่ข้ามาเลย แล้วก็ปิดได้ครบแล้ว กับดักระเบิดมาให้โฮโลแกนยัดเข้าไปได้ มาเงินครบแล้ว ที่เหลือก็จะรอดไหมอะ cherry bomb มาตรงนี้ ตุ้ม ทำให้มันพัง ยูเตอร์ไฟมา ก็คิดตั้นยิง ไฟฟ้า ดาวนี้ใช้ของช่วยรัวๆนะ ก็จะไหวอยู่ อยู่กลางนะเขตซะเลยแต่กลางไม่ได้ คิดตั้นยิงไปฆ่ามันซะ จ้าตายเลยบอล คิดตั้นอีกยิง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  ยิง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 โอเค โหคลิปหนึ่งเสียเวลาไป4 นาทีเหรอตัดไปเลย ดาวดวงที่ตกไปอย่างนี้อีกแล้ว มาใส่ไปคือตอนแรกผมดูว่าเขาจัดทีมมันพอเขาไม่ให้ดวงอาทิตย์มาแต่ความจริงมันคือดาบดวงที่ตกไปอย่างเงี้ย จริงๆนี่มันทำ damage นะทั้งสองไม่ยังพืชเลย ยิงไปคิตัน ตอนคิตันไปเพราะเก่งเงินไปเรื่อยแหละจบ ง่ายเลย ยิงไปยิงไป เก็บเงินมาอีก ชึบ โอ้ แรงคิตันเนี่ยอัพมาแล้ว ยิงไปยิงไป2 ครั้ง โอเคผู้เรียนโจมตีไปหน่อย โอ้โหไม่ได้เอามา cover มานะเสียดาย ไม่ได้มีตัวนี้อยู่ ยิงไปยิงไปยิงไป ยิงไปยิงแต่มันยิง ยิง ไปถังเลยถังให้ถังอีกแล้ว ยิงไปยิงเลยยิง ปั๊บปั๊บ เรียนแทงมัน โอ้โห ยิง4 ทีตรงนี้200 บาท เก็บเงินมา เก็บเงินมาอีก เก็บเงินมา ยิงไปอย่า1 2 3 4เอายังไงเหรอ นี่ทีนึง แล้วสี่ก็ใช้ไปเลยย่าย่า เฮ้ยดีเจมา ตัวนี้ต้องกำจัดมันอย่างรุนแรงอันตรายมาก ทั้งมันทั้งน้องมากำจัดซะตุ้ม ลืมเอาตัวอยู่ถุงยนต์มา แล้วพักมันไป ตัวความพับได้ไกลเลย ตัวพับไม่ก็พับไม่ค่อยดี ลืมเอาไป cover มาคือตัวเลย เดี๋ยวขอแอบไป cover แป๊บนึงกว่าจะผ่านอย่างยากในด่านนี้ มางานนี้10ต่อด่านสุดท้ายของคลิปนี้นะ ว้าวปลาดาวเคยเห็นอยู่ มันจะมีภาคหนึ่งในปลาดาวอ่ะมาจากทีมเดิมที่ต้องมีก่อน กำจัดหุ่นยนต์มา เฮ้ยตัวของตัว damage ตัวนึง โฮโลแกรมมาโหดเกินใหม่ดิเลย มอบาดยาวเนี่ยถึงแม้จะตกจีอยู่นะ เหมือนเขาได้ยินว่ามันจะคล้ายกับเฮลิคอปเตอร์อะ ซอมบี้ไม่ยอมมาดิ ดีนะทำไมได้ปลาดาวโชว์ skill เลย ใช้เบอร์ คีตันยิงไป โอ้โหมันมากันรัวกันไปนะ รถบาดาก็ทำ damage ได้แรงเลย เฮ้ยเฮ้ย เริ่มมาแรงแล้ว มันเบาๆอ่ะนะยิง อันนี้ไหมป้ามแรงใช้ได้เลยปลาดาวนี่โหดเลย เฮ้ยเฮ้ยมาเยอะกันไปแล้วทำลายตรงนี้เลยตุ้ม พังไปตรงนี้เฮ้ย เฮ้ยตัวนี้ยังอยู่เหรอปลาดาวได้แต่ตีตรงนี้ ไปเรื่อยๆที่ตั้งก็ยิง ยิงไปโอ้แป๊บนึงเกม มัน อุ้ยเดี๋ยวนี้ ปลาดาวทำไมมาคิดตั้นโจมตีไปเลย ทำลายมันซะ คิดตั้นตรงนี้ก็ทำลายเลย มันมามันก็ทำลายซะ ส้มขุนดาวชัดยิงยิง ไปเลยพังเลย ระหว่างส้มคุณดาวก็จะทำหน่อยทำเอา เขาเนี่ย ไฟฟ้าช็อต ทำลายล้างเฮ้ย ส้มปล่อยคลื่นพลังใส่มัน เอาเลยแหละเขาจะไหวอยู่ โอ้มันมาตุ้มระเบิดเลย ทุบส้มปล่อยพลังมาอ้าวเกมเป็นอย่างนี้อีกแล้ว แป๊บนึง เงินที่อุตส่าห์ฟาร์มตั้งนานเสียไปหมดเพื่อเอาเครื่องปัญญาทองคำเนี่ยนะจบคลิปเรื่องนี้ครับ